จริงๆจิตเวชเนี่ยมันคืออะไรอะคะ
จิตเวชถ้าให้ตอบจริงๆเลยก็คือจะเป็นกลุ่มอาการทางจิตแล้วก็อาจจะมีปัญหาในส่วนของอารมณ์พฤติกรรมอย่างเงี้ยค่ะจนส่งผลให้มันกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันนะคะไม่ว่าจะเป็นการทำงานไปทำงานไม่ได้ไปโรงเรียนไม่ได้อันนี้ก็เข้า มีแนวโน้มเข้าสู่แนวโน้มของโรคทางจิตเวชได้ค่ะพี่รันใช่
อ๋อคำว่าจิตเวชเหมือนเราไปพูดถึงชื่อโรคเป็นโรคโรคหนึ่ง
ใช่เป็นโรคโรคหนึ่งใช
อ๋อก็คือเวลาคำว่าโรคเนี่ยเราไม่ได้ใช้ว่าจิตวิทยาแต่พอเราจะมาพูดถึงเรื่องของสภาพจิตใจการเรียนการสอนศาสตร์ที่จะไปให้ความช่วยเหลือเนี่ยก็คือจะเป็นด้านจิตวิทยาก็คือมันจะแยกกัน
่ ใช่ค่ะ อา อืม อา แยกกันค่ะพี่รัน
แยกกันทีนี้พอมาพูดถึงโรคคนที่อาจจะมีความกังวลมีความเครียดมีอะไรก็ตามแต่เนี่ยเราเรียกว่าจิตเวชแล้วเป็นทางด้านโรคนั้น
อา ถ้าเขาเครียดจนมันกระทบชีวิตประจำวันอันเนี้ยอาจจะเป็นแนวโน้มเข้าสู่โรคแล้วค่ะพี่รันเออ
อ๋อเป็นแนวโน้มน้องเนี่ยบางคนนะบางบ้านปวดท้องหนักมาก
อา
ไม่ไปแล้วงอแงร้องไห้ไปโรงเรียนไม่ได้ปวดท้องปวดทุกวันที่จะไปโรงเรียนหรือบางคนไปถึงหน้าโรงเรียนแล้วอาเจียนอ้วกออกมา
อืมๆๆ ค่ะพี่รัน
คืออาจจะมีความแบบไม่อยากไปโรงเรียนไม่ชอบไปโรงเรียนหรือรู้สึกว่าไปแล้วมันไม่มีความสุขอ่ะ
อื
อันนี้ก็คือเป็นเขาเรียกว่าลักษณะอาการหนึ่งที่น้องเนี่ยแสดงออกมาให้พ่อแม่รู้ตรงนี้มันกำลังจะเป็นแนวโน้มด้านจิตเวชไหมน้องปา
มๆๆ อา ตรงนี้อาจจะต้องแยกก่อนเนาะเพราะว่าโรคจริงๆมันมีเกณฑ์วินิจฉัยแต่ละโรคที่แตกต่างกันเราก็ต้องมาดูว่าในเด็กช่วงวัยเนี้ยค่ะการที่เขาแสดงพฤติกรรมออกมาแบบนั้นมันมีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้เขาต้องทำแบบนั้นขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้าเกิดมันเริ่มเอฟเฟกต์มันมีระยะเวลาที่มันค่อนข้างนานอย่างพี่รันบอกมันเป็นต่อเนื่องการติดต่อกันอุ๊ยทั้งเทอมเลยอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยอาจจะเป็น
ค่ะ
warning sign หรือสัญญาณเตือนที่จะให้คุณพ่อคุณแม่อะค่ะ
ค่ะ
พาเด็กมาให้จิตแพทย์หรือว่านักจิตวิทยาคลินิกช่วยประเมินก่อนเบื้องต้นค่ะ
เราจะมาสังเกตอาการเรา
อืม
คือเอ๊ะเราเนี่ยกำลังเข้าสู่แบบมีแนวโน้มจะเป็นโรคจิตเวชหรือยังเอ๊ะเราจะต้องไปปรึกษาคุณหมอได้หรือยังเอ๊ะเราต้องไปหาจิตแพทย์ต้องไปหานักจิตวิทยาเนี่ยเราต้องทำยังไงคือหมายถึงว่าเขาเรียกว่าการสังเกตละกันจุดเริ่มต้นเนี่ยเราต้องสังเกตตัวเรายังไงบ้างอะมันต้องเป็นยังไง
อืมๆๆ อา อืมๆ สังเกต จุดเริ่มต้นอาจจะสังเกตที่ตัวเราเลย เรากระทบชีวิตประจำวันของเรามากน้อยแค่ไหน เราเริ่มรู้สึกเครียดมากจน ไม่อยากไปทำงานเลย นอนจมอยู่กับเตียงไม่ลุกไปไหนเลย อันนี้ก็ เอ๊ะอย่างหนึ่งแล้วค่ะหรือว่าเรามีพฤติกรรมอะไรที่มันแปลกไปจากเดิมจนคนอื่นทัก
ค่ะ
เออว่าเฮ้ยช่วงนี้อย่างเช่นปาล์มดูแปลกไปนะปาล์มดูไม่มาเข้าสังคมอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเริ่ม สงสัยแล้วค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเราแล้วเราจัดการมันยังไงจริงๆคือแค่มันกระทบชีวิตประจำวันของเราก็สามารถเข้ามาให้ในส่วนของนักจิตวิทยาคลินิกหรือว่าจิตแพทย์ประเมินได้เลยหรือว่ามันจัดการไม่ได้ก็เข้ามาได้อะค่ะใช่
คนไทยบางคนกะมองนะว่าแบบเขาจะมีมุมมองความคิดว่าถ้าเราไปคุยกับคุณหมอที่เป็นจิตแพทย์
อา
เอ๊ะโทรไปปรึกษานักจิตวิทยาเนี่ย เราเป็นโรคจิตแล้วเราดูไม่ดีแต่ต่างประเทศเนี่ยแตกต่างกันมากเลยการที่จะไปพบแพทย์การที่จะไปพูดคุยกับนักจิตวิทยาถือว่าเป็นเรื่องปกติตั้งแต่เด็กๆเลยนะเขาอาจจะมีที่ปรึกษาเหมือนเป็นคนที่ปรึกษาคุณผู้ชมบางคนทำธุรกิจมีทนายความมีที่ปรึกษามีที่ปรึกษาทางด้านการตลาด
อา ใช่ค่ะ อืมๆ
feel เดียวกันคล้ายกันเลยนักจิตวิทยาเช่นเดียวกันนะเหมือนเป็นคนที่ใช้ความเข้าใจใช้ความรู้มาปลอบประโลมตรงนี้เดี๋ยวให้น้องปลามพูดถึงเรื่องนี้หน่อยว่า
อา อา
จริงๆมันเป็นเรื่องปกติใช่ไหมการไปปรึกษาเนี่ย
อา จริงๆเราสามารถเข้ามาปรึกษาได้เลยแต่ด้วยบริบทสังคมไทยอาจจะกลัวเนาะการถูกตีตาว่าเฮ้ยเข้ามาแผนกจิตเวชปุ๊บ
อืม
คุณบ้าหรือเปล่ามาหาหมอเป็นบ้าหรือเปล่า
อ๋อ ค่ะ
จริงๆอันนี้ก็อยากจะให้ความรู้กับประชาชนหรือว่า คุณผู้ชมทุกคนเนาะจริงๆเข้ามาที่แผนกจิตเวชไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นบ้าเนาะ
ค่ะ
จริงๆแค่เราไม่สบายใจแล้วเรารู้สึกจัดการกับมันไม่ได้การเข้ามาเพื่อเป็นการดูแลตัวเองดูแลจิตใจตัวเองก็อาจจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนเหมือนกันจริงๆเราเป็นมนุษย์ทั่วไปเรามีอารมณ์เนาะ
<chuckles> ค่ะ
เราสามารถมีความรู้สึกโกรธกลัว
อืม
มีความรู้สึกเสียใจได้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
แต่ว่าถ้ามันเป็นนานปุ๊บเราไม่สามารถจัดการกับอารมณ์นั้นได้อย่างถูกต้องอย่างเงี้ยค่ะหรือว่ามันเกิดความรุนแรงขึ้นอันเนี้ยค่ะก็ อาจจะเป็นอีกหนึ่งเอ๊ะเหมือนกันที่อาจจะต้องเข้ามาสำรวจแล้วแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นเรายังจัดการกับมันไม่ได้
อา ค่ะ อืม
ก็ให้คุณหมอมาช่วยประเมินดีกว่าซึ่งต่างจากโรคทางจิตเวชอะค่ะที่มันจะค่อนข้างมีความรุนแรงของมันเลยตู้มทีเดียวก็คือ
อ๋อ
ใช่ อันนี้คือที่ปาล์มจะสื่อก็คือคนทั่วไปมีอารมณ์ได้อยู่ที่ว่าเราจัดการกับมันได้ไหม
ค่ะ